ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ชุดไพ่ไมเนอร์นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ ไม้เท้าก่อนเลยนะคะ เพราะว่าไพ่ไมเนอร์เนี่ยจะมีทั้งหมด 4 ชุดนะ 4 ชุดนะคะ4ชุดนี้จะแบ่งเป็นไม้เท้านะคะ เป็นเหรียญ เป็นถ้วย และเป็นดาบ เดี๋ยวเรามาค่อยๆไล่เรียงกันไปทีละชุดนะ ทีนี้พี่จะเริ่มจากไพ่ไม้เท้าก่อนนะคะ ไพ่ไม้เท้าเนี่ยนะ เป็นตัวแทนของธาตุไฟ เป็นตัวแทนของธาตุไฟ เป็นไพ่นะคะ ประจำราศี เมษสิงห์ธนูนะคะ เมษสิงห์ธนูนะ จำไว้นะ เป็นตัวแทนของธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ ทีนี้ ไพ่ไม้เท้าเนี่ยนะคะ เราก็จะแบ่งเป็นไพ่ไมเนอร์เนี่ยจะแบ่งชุดละ 14 ใบนะ 14 ใบ ทั้งหมด 4 ชุดนะคะ ทั้งหมดรวมกันแล้วก็คือ 56 ใบนะ มาเริ่มที่ใบแรกเลยความหมายนะคะ ไพ่ไม้เท้าใบแรกนะคะ เป็นไพ่งาน ไม้เท้าหมายถึงงานด้วย มาดูความหมายของไม้เท้าก่อน ไม้เท้าเนี่ยหมายถึงงานนะคะ ไม้เท้าหมายถึง ชอบความเจริญก้าวหน้า ไม้เท้าก็คือไม้คือไฟเนี่ยคือความจะแบบลุกโชนโชติช่วงชัชวาลน่ะ แสงสว่างนะ การเจริญรุ่งเรืองนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ นะ แล้วก็ถ้าเรื่องความรักก็จะมักจะชอบคนที่เก่งกว่าตัวเองอะไรอย่างนี้นะคะ ชอบด้านภาษาทำงานเกี่ยวกับต่างชาติต่างประเทศได้ ไพ่หนึ่งไม้เท้านะคะ ความหมายก็คือเป็นไพ่งานที่ดีที่สุด เช่น จะได้รับงานใหม่ งานดี งานชิลๆ งานที่แบบเลิศเลอ perfect มาก งานดีเลิศหนึ่งของทุกใบคือดีหมดนะคะ นะ ทีนี้แล้วเขาบอกว่า อาจจะได้ทำธุรกิจส่วนตัว แล้วก็จะเจริญรุ่งเรืองมากด้วยนะคะ ทุกอย่างดีหมดเลย ถามเรื่องด้านอื่นด้านไหนก็หนึ่งไม้เท้าคือดีมากๆ ดีหมดเลยนะคะ ถ้าถามเรียนก็จะสอบผ่าน ถามได้งานก็จะได้งานดีที่เหมาะสมกับตัวเอง เป็นงานที่ตัวเองรักที่ตัวเองชอบ ได้เริ่มต้นงานใหม่ที่ดี ถ้าถามเรื่องความรักก็ มีทัศนคติที่ตรงกัน รักกันดีนะคะ การเงินก็การเงินดี มีรายได้ดี มีหนทางหาเงินหาทองใหม่ๆ มีช่องทางอื่นๆที่จะได้ทำงานพัฒนาและหาเงินได้มากขึ้นนะคะ หรือหมายถึง การสะสมเงินเพื่อซื้อวัตถุอันมีค่า มีแรงทะเยอทะยานไม่เคยท้อแท้ นี่คือความหมายของ1ไม้เท้านะคะ ต่อไป2ไม้เท้านะคะ2ไม้เท้านะ2ไม้เท้าเนี่ยมีคนคอยช่วยเหลือหุ้นส่วนดีนะคะ หมายถึงการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆด้วยนะ แล้วก็หมายถึง มีโอกาส go inter ไพ่ใบนี้2ไม้เท้าหมายถึงต่างประเทศได้ด้วยหมายถึง go inter ได้มักจะได้รับข่าวสารจากแดนไกลหรือมีการติดต่อเจรจากับต่างชาติต่างประเทศต่างภาษาทำธุรกิจที่เกี่ยวกับต่างชาติดีให้จำไว้เลย2ไม้เท้าหมายถึงการเริ่มต้นใหม่ทำอะไรใหม่ๆนะถ้าเราเรียนถ้าถามเรื่องลูกเรียนเรื่องภาษาดีนะคะเพื่อนๆช่วยเหลือดีนะคะทำให้เรียนจบถ้าถามเรื่องเรียนถามเรื่องงานก็ประสบความสำเร็จดีมีคนคอยช่วยเหลือมีเพื่อนร่วมงานที่ดีมากนะ การเงินก็มีคนช่วยเหลือลักษณะเป็นการมีเหมือนมีใครให้ความช่วยเหลืออุปถัมภ์อะไรประมาณนี้นะคะจะได้รับผลประโยชน์ร่วมกันได้ดีนะคะ ถ้าด้านความรักก็มีคู่ที่รู้ใจ รู้หน้าที่ได้เพื่อนสนิทมาเป็นคนรักก็ได้นะคะได้คู่ต่างชาติก็ได้มีโอกาสนะและหมายถึงหุ้นส่วนคู่สัญญาได้อีกด้วยแต่ถ้ามีไพ่ร้ายประกอบเนี่ยเช่น Tower 3ดาบหรือ5ดาบอันนี้ให้เอนไปในทางเสียนะคะนะต่อไปไพ่3ไม้เท้า3ไม้เท้า3ไม้เท้าของคุณกับของพี่อาจจะต่างกันนะคะไพ่3ไม้เท้าของคุณก็จะเป็น ลักษณะนี้ ลักษณะนี้นะคะยืนหันหลังอยู่นะ นะคะไพ่ของคุณเนี่ย2ไม้เท้าก็จะแบบถือลูกโลกก็คือหมายถึงต่างประเทศนะให้จำไว้นะคะนะทีนี้เขาบอกว่าการงานเนี่ย3ไม้เท้าเนี่ยนะคะ3ไม้เท้าเนี่ยเป็นอะไรถึงต่อให้เขายืนหันหลังหมายถึงเขาหันหลังที่จะก้าวเดินไปข้างหน้านะเขาหันหลังที่จะก้าวเดินไปข้างหน้าเพราะฉะนั้นมันจะเกิด การเจริญ งอกงามของงานการของทุกสิ่งที่เราทำอยู่นะคะความสำเร็จในเบื้องต้นเป็นการเริ่มต้นนะคะแต่หนทางยังอีกยาวไกลไพ่ใบนี้ถ้าทายนะพี่เปิดมาปุ๊บพี่จะทายเลยหนทางยังอีกยาวไกลคุณอย่าเพิ่งแบบซีเรียสนะคะกำลังเริ่มต้นเองนะคะเหมาะกับงานพวก organize งานค้าขายนะคะงานที่ต้องมีสังคมพบปะเจรจาสื่อสาร นะถ้าถามอีกด้านก็ไม่ถึงถ้าสมมุติเราทดสอบทดลองงานอะไรอยู่ก็มีเกณฑ์ผ่านในเบื้องต้นแน่นอนเป็นลักษณะเบื้องต้นการเริ่มต้นนะคะ2 3เนี่ยนะคะการเรียนก็ผ่านในเบื้องต้นการเงินก็ได้รับผลกำไรมีความสำเร็จในเบื้องต้นเห็นไหม มันจะเป็นอะไรที่เป็นเบื้องต้นน่ะทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็มีการเจรจาจากหลายฝักหลายฝ่ายเนี่ยมี3เห็นไหม ความรักก็มาถึงจุดหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญในชีวิตนะคะ หรือมีพ่อสื่อแม่ชักได้รับเขาเรียกว่ามีการพัฒนาจากเพื่อนๆจากอะไรให้ได้เกิดความรักอะนะคะนะเป็นลักษณะนี้นะคะทีนี้มาดูซิต่อไปนะ เดี๋ยวขอดูความหมายอีกด้านหนึ่งนะคะ เอาอันนี้เอาแค่เท่านี้ก็พอนะความหมายประมาณนี้นะไม่หนีไปจากนี้หรอกดูมาขนาดนี้ละอ่ะต่อไปสี่ไม้เท้านะคะสี่ไม้เท้าเนี่ยหมายถึง มีโอกาสได้ทำธุรกิจแบบ SME ทำเล็กๆนะทำใหญ่ไม่ได้นะสี่ไม้เท้านะคะต้องทำเล็กๆ 1 2 3 4นะทำเล็กๆนะคะ ไม่ใช่1 2 3 4พูดผิด2 3 4เนี่ยต้องทำเล็กๆนะคะ การงานมีโอกาสสำเร็จสมบูรณ์ได้ด้วยดีนะคะ เนี่ยเขาดูสิของคุณเนี่ยเขาจะเป็นแบบช่อมะกอกเห็นไหมช่อมะกอกแล้วก็ถือแบบมันเป็นความสำเร็จก็ถือว่าเป็นความสำเร็จนะคะสี่ไม้เท้าเนี่ยเป็นความสำเร็จแล้วก็สมบูรณ์ด้วยดีเหมาะกับการ คิดทำธุรกิจ ขนาดเล็กขนาดย่อมที่บอกนะคะไม่ใช่ขนาดใหญ่เป็นร้านเล็กๆงานประจำที่แบบไม่ต้องโดดเด่นอะไรมากเขาเรียกว่ามีความมั่นคงดีแล้วนะคะ การก่อร่างสร้างตัวใหม่ก็ได้นะคะ การเริ่มต้นทำอะไรที่มันก็เริ่มเป็นปึกแผ่นแล้วเนี่ยให้สังเกต2 3 4มันจะเป็นอะไรที่แบบกำลังเริ่มต้นนะคะแล้วก็เป็นความมั่นคงในระดับหนึ่งเลยนะไม่ได้ถึงกับแบบไม่เหมือน2 3ที่กำลังเริ่มใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะความรักก็คือมีความจริงใจให้กันในระดับหนึ่งไม่แตกแยกนะคะ ซึ่งก่อนหน้าความรู้สึกแต่ว่าก่อนหน้านี้ความรู้สึกอาจจะดีกว่านี้ก็ได้สำหรับสี่ไม้เท้านะเรื่องความรักนะคะเขาบอกว่า แต่มันก็จะไม่ตกต่ำไปมากกว่านี้แล้วนะคะเขาบอกว่าทุกอย่างไม่ว่าจะการเงินการงานความรักไม่มีอะไรตกต่ำไปมากกว่าที่เป็นอยู่ มีแต่เพียงแต่ว่า ถ้าคุณยิ่งพยายามคุณก็ยิ่งได้นะอาจจะมีการได้ซื้อรถใหม่บ้านใหม่ก็เป็นได้ด้วยนะคะต่อไป5ไม้เท้ามาแล้วเริ่มลุงลังแล้วเห็นไหม5ไม้เท้านี่เริ่มลุงลังแล้วนะหมายถึงว่าเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องคนตีกันก็ได้หมายถึงว่า ในองค์กรธุรกิจ ถ้าถามบริวารหรือว่าถามเพื่อนร่วมงานก็จะมีปัญหาเรื่องคนแน่นอนเลยมีปัญหาที่มันขัดแย้งแต่ให้รู้ไว้เสมอว่า5ไม้เท้าเนี่ย เป็นปัญหาที่สามารถแก้ไขได้นะคะเป็นปัญหาที่แก้ไขได้ไม่ได้หนักหนาสาหัสจนเกินไป นะคะหมายถึงว่างานที่จะมีคู่แข่งนะ เป็นงานที่อยู่ในช่วงเวลาที่ต้องจัดการแก้ไขปัญหาต่อสู้กับอุปสรรคใหม่ๆนะคะมีความวุ่นวายมีความขัดแย้งนะคะมีความแตกแยกติดขัดนะคะช่วงนี้ไม่ควรร่วมหุ้นกับใครเด็ดขาดถ้าได้5ไม้เท้านะมีโอกาสเหนื่อยล้าเจรจาล้มเหลวนะแต่ว่ามันเป็นอะไรทุกอย่างที่บอกอะว่า มันสามารถหาทางออกได้สำหรับไพ่ใบนี้นะคะ ถ้าสมมติว่า เขาบอกว่าพี่มันมีหุ้นส่วนไปแล้วจะทำยังไงก็ทะเลาะกันให้จบซะก่อนทะเลาะกันให้จบซะก่อนก่อนที่จะเริ่มต้นทำงานอะไรเอาแบบนี้นะคะการเงินก็คือหมายถึงแบบ ช่วงนี้อาจจะแบบไม่ค่อยมั่นคงไร้เสถียรภาพนะไม่ค่อยมั่นคง รายจ่ายรอบด้านนะคะแล้วก็เจรจาเรื่องเงินก็ไม่สำเร็จถ้าขึ้นเป็น5เนี่ยคืออะไรก็ไม่สำเร็จนะคะไม่ค่อยสำเร็จนะไม่สำเร็จเท่าที่ควรนะคะแล้วก็ ทุกอย่างมันเกิดความสับสนวุ่นวายไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักในช่วงนี้นะคะสำหรับ5ไม้เท้าต่อไป6ไม้เท้านะคะ6ไม้เท้าเนี่ยเขาเรียกว่า เขาเรียกว่ามีโอกาสที่จะ เลื่อนขั้น ประสบความสำเร็จ นะคะแต่ทุกอย่างให้รู้เลยว่าต้องใช้เวลา เห็นไหมเขาขี่ม้าไปช้าๆดูท่าเขาไปช้าๆเนี่ยให้รู้เลยว่า6ไม้เท้าคือ รอหน่อย รอเวลาหน่อยได้ไหม อะไรอย่างนี้รอหน่อยนะคะแต่ก็ประสบชัยชนะแน่นอนเพราะไปด้วยช่อมะกอกเห็นไหม ประสบชัยชนะแน่นอนเพียงแต่ว่าทุกอย่างต้องมีความเพียรความอดทนทุกอย่างต้องดีแต่ว่ามันค่อยๆมาอย่างช้าๆไม่เร่งด่วนไม่รีบเร่งไปเรื่อยๆมาเรียงๆในลักษณะนี้นะคะ มันสำเร็จถึงอาจจะแบบ หวุดหวิดแล้วอะไรอย่างเงี้ยต่อให้มันจะหวุดหวิดมันก็สำเร็จนะ ให้รู้ไว้ ความรักเนี่ยก็สามารถเอาชนะอีกฝ่ายได้อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยทู่ซีหน่อยตื้อหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะมีความรักในหรือว่ามีความรักแบบ จากเพื่อนอะอะไรอย่างเงี้ยความรักเก่ากลับมาก็ได้ <laughs> 6หมายถึงอดีตหรือว่าของเก่าก็ได้กลับมาก็ได้นะคะแล้วก็มีความสำเร็จอะสรุปก็คือมีความสำเร็จแต่ช้านะคะไพ่ใบนี้นะ ต่อไปนะคะ7 7ไม้เท้า7ไม้เท้านะคะ7ไม้เท้า7ไม้เท้าเนี่ยหมายถึงความอุตสาหะ นะดูหน้าเขามุ่งมั่นมากนะต่อให้มีอุปสรรคพุ่งมาขนาดไหนเขาก็พร้อมจะต่อสู้เขามีต่อให้เขามีแค่1ไม้เท้าเขาก็พร้อมจะต่อสู้คนคนนี้นะคะเขาถืออยู่ไม้เท้าเดียวแต่มันมีอุปสรรคพุ่งเข้ามาหาตัวเขา ไพ่ใบนี้เลยหมายถึงว่าความอุตสาหะสู้ไม่ถอยค่ะความมุมานะพยายามเอาชนะคู่แข่งได้แต่ต้องแบบตั้งใจขั้นสุดเลยเขาเรียกมุมานะพยายามนะคะขั้นสุดนะใช้ฝีมือล้วนๆนะคะไม่มีอย่างอื่นเจือปนนะแม้แต่จะต้องพบเจออุปสรรคเหน็ดเหนื่อยทั้งกายและใจขนาดไหนคนนี้เขาก็จะสู้ด้วยสองมือสองสมองและสองมือของเขา ถือว่าเป็นไพ่ในช่วงเวลาที่ท้าทายพอสมควรนะคะและเป็นช่วงเวลาที่สำคัญถ้าไม่ลดละก็จะประสบความสำเร็จได้สำหรับ7ไม้เท้านี่นะคะแล้วก็ บางทีแต่ในช่วงเวลานั้นน่ะที่เราทำอะไรก็แล้วแต่มันอาจจะมีได้รับการต่อต้านจากคนอื่นมีแรงต้านเพราะฉะนั้นเราต้อง สู้ไม่ถอยอะสู้ไม่ถอยนะคะการงานก็เหน็ดเหนื่อยแต่ก็สามารถแก้ไขปัญหาไปได้ด้วยตนเองนะการเงินก็ต้องต่อสู้ดิ้นรนเพื่อให้ได้ตามเป้าหมายอะมุมันนะพยายามไปนะอดทนไปนะคะแล้วก็ ความรักก็เป็นช่วงที่ต้องดิ้นรนต่อสู้ชีวิตเพื่อครอบครัวนะ ต่อให้จะมีปัญหาหนักหนาสาหัสขนาดไหนมีมือที่สามมีอะไรก็ต้องสู้แบบไม่หวั่นไหวเด็ดขาดนะ ต่อไปนะคะ8ไม้เท้า8ไม้เท้า8ไม้เท้าของคุณจะเป็นแบบนี้นะทิ่มลงนี้นะ แต่ว่ามันเป็นการแบบเหมือนพุ่งไปอ่ะพุ่งออกไป8ไม้เท้าลักษณะนี้แต่ของพี่เนี่ยจะมี2ใบของพี่จะมี8ไม้เท้าแบบนี้ นะกับ8ไม้เท้าแบบนี้ซึ่งคุณไม่ต้องสนใจของพี่หรอกมันเป็นไพ่ชุดพิเศษสำหรับพิเศษนะคะ เพราะฉะนั้นคุณเอาใบนี้ ดูหน้าไพ่ของคุณเป็นหลักคุณอ่านหน้าจากหน้าไพ่ของคุณเลยคุณได้ไพ่ชุดไหนมาคุณอ่านแบบนั้นนะหน้าไพ่คุณสื่อสารอะไรคุณพยายามสื่อสารตามหน้าไพ่นะคะเขาบอกว่า แต่ความหมายหลักๆของมันมีอยู่ก็คือความก้าวหน้าและความประสบความสำเร็จมีการขยายกิจการเพิ่มสาขานะสำหรับ8ไม้เท้านะคะมีการลงทุนธุรกิจใหม่และมีการดำเนินงานแบบเป็นขั้นเป็นตอนเขาเป็นขั้นขั้นตอนตอนเห็นไหมนะคะจึงทำให้เกิดความก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ก็ถ้าไพ่ใบนี้ก็บอกว่าให้บริหารจัดการงานให้เป็น step ให้วางแผนให้ดีก็แล้วกันลักษณะนี้นะคะมีความที่จะเจริญงอกงามได้แต่ต้องวางแผนให้ดีนะให้รัดกุมให้เป็น step ต้องบอกเขาแบบนี้นะคะแล้วก็ การงานเนี่ยลักษณะเนี้ยก็หมายถึงมนุษย์เงินเดือนก็ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะเริ่มมีงานใหม่ให้เข้ามารับผิดชอบมากขึ้นหรือมีการเปลี่ยนงานมีการก้าวหน้าในเรื่องหน้าที่การงานมีการพัฒนาในอาชีพที่ทำอยู่ขายออนไลน์ดีนะคะ8ไม้เท้านะเป็นลักษณะของขายออนไลน์ดีนะการเงินก็คือสะพัดไหลเวียนเข้าออกตลอดเวลาเป็นช่วงขาขึ้นนะคะความรักก็ความสัมพันธ์เป็นไปอย่างรวดเร็วเสพสมกันรวดเร็วด้วยทุกอย่างรวดเร็วนะคะรวดเร็วรุนแรงเลข8นะคะแล้วก็ ฉุกละหุกด้วย <laughs> หรือว่ามีความฉุกละหุกมีเกณฑ์ได้เดินทางแบบฉุกละหุกก็ได้นะคะเหตุการณ์ทุกอย่างเกิดขึ้นรวดเร็วจนเหนื่อยนะสามารถทำอะไรได้หลายๆอย่างพร้อมๆกันแต่ก็ตัวเองก็เป็นคนมีความสามารถทำได้นะคะ ต่อไปนะคะ9ไม้เท้า พี่หัวแตกเลยนะเนี่ยมีเลือดของคุณนี่ก็หัวแตกเหมือนกัน9ไม้เท้านะยืนแบบหน้าเหนื่อยๆนิดนึงหน้ากรอบๆแห้งๆ9ไม้เท้าก็คือหมายถึงเป็นงานที่ติดขัดล่าช้านะคะ ขัดต่างจาก8เมื่อกี้นะติดขัดล่าช้าการยืนหยัดเพื่อต่อสู้อุปสรรคปัญหานะคะการตกอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่สุดๆนะคะจนแทบจะถอนความตั้งใจไปแล้วอาจมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอะไรบางอย่างให้อดทนและไต่ตรองให้รอบคอบนะคะแล้วก็ ค่อยคิดค่อยทำใหม่นะก้าวไม้เท้าเนี่ยจะเย็นๆช้าๆอดทน เขาเรียกว่าต้องใช้ความอดทนมาก รอคอยอดทนสูงสำหรับก้าวไม้เท้านะ มันเป็นช่วงที่บางทีก็รู้สึกแบบอยากเปลี่ยนงานแต่ก็ยังไม่มีที่ไปอ่ะหรือก็ยังไม่อยากออกจากตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่าอดทนก่อน นะ ความสำเร็จเนี่ยมันอยู่ที่ความคุณมีความอดทนพอไหมสำหรับ9ไม้เท้าคุณต้องฝ่าฟันอุปสรรคไปให้ได้เนี่ยความสำเร็จอยู่ที่ใจเลยนะถ้าใจคุณแบบไม่สู้เนี่ยไม่รอดถ้าคุณได้9ไม้เท้าเนี่ยโอ้โหถ้าขึ้นมาเป็นใบแรกเป็นช่วงเวลาที่ เหนื่อยเหนื่อยทุกด้านแต่ อดทนได้ไหม ถ้าอดทนได้รอดนะต้องบอกคำนี้ถ้าอดทนได้รอดเลยนะ รอดแล้วดีเลยอ่ะยืนหยัดรอคอยเนี่ยรอดนะคะแล้วก็ แต่ว่ามันก็ถ้าในด้านความรักก็ มันก็อาจจะมีความระหองระแหงอ่ะมีเกณฑ์ที่แบบจะเลิกล้างห่างกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้ามันบางทีมันก็รู้สึก กูจะอดทนอยู่ไปเพื่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ หรือว่าเป็นการอดทนอยู่เพื่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ได้นะมันก็จะเป็นในลักษณะนี้ ก็อยู่ไปแบบเบื่อๆอยู่กันแบบไปแบบเซ็งๆเพื่ออะไรบางอย่างอย่างบางคนแบบอดทนทำงานนี้ไปเพื่อรอโบนัสก้อนใหญ่แล้วก็จะออกอะไรอย่างเงี้ยสมมุตินะคะลักษณะนี้ต่อไป10ไม้เท้านะคะ อันนี้คือ10ไม้เท้า10ไม้เท้าของคุณนะ แบกมากเลยดูอันนี้10ไม้เท้าของพี่นี่แทบจะสะดุดล้มแล้วเหมือนกันแต่พี่มี2อัน10ไม้เท้า <laughs> อันนี้คือดีงามนะคะแล้วแต่ลูกดวงจะจับได้ใบไหนเพราะฉะนั้น10ไม้เท้าของคุณนะหมายถึงการทำงานหนักและทุ่มเทกับภารกิจต่างๆนะ แบกรับความรับผิดชอบใน เขาเรียกว่าเรื่องงานไว้ที่ตนเองมีโอกาสสำเร็จแต่ต้องรับภาระหนักคือเหนื่อยมากงานหนักแต่มันก็ไม่ได้แย่ไงมันก็ยังดีอยู่แต่มันเหนื่อยสักหน่อยอะไรเงี้ยงานไม่ได้แบบชิลสบายนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ต้องทำงานหนักรับผิดชอบสูงนะคะมีภาระค่าใช้จ่ายมากเพื่อดูแลคนในครอบครัวนะการเงินนะคะส่วนความรักก็ ต้อง อยู่ในช่วงที่แบบหนักอกหนักใจอ่ะแล้วก็หรือแบบทำงานเยอะจนไม่มีเวลาให้กันอันนี้ก็ต้องปรับในเรื่องนี้นะคะอาจเกิดเรื่องหนักหนาเข้ามาแต่ก็แบกรับได้นะ10ไม้เท้าเนี่ยคือยอมรับอะยอมรับกับสิ่งหนักๆที่มันเข้ามานะคะเพราะว่าก็เต็มไปด้วยพลังใจที่สมบูรณ์นะคะมักจะทำงานใหญ่ๆได้แล้วก็มั่นคงด้วยนะคะสำหรับ10ไม้เท้านะต่อไปนะคะ Page of Wands นะคะก็คือเด็กถือไม้เท้านะเด็กถือไม้เท้าเนี่ยเป็นลักษณะที่เป็นเด็กที่แบบบ้างานเป็นเด็กขยันเป็นเด็กชอบทำงานเป็นแบบวัยรุ่นรุ่นใหม่ไฟแรงที่แบบชอบทำงานแล้วก็เป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนเข้าหาผู้ใหญ่ได้ดีเก่งชอบความเจริญก้าวหน้าชอบทำงานที่ เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างประเทศต่างภาษาเป็นเด็กที่เก่งเลยนะคะชอบคบค้าสมาคมกับผู้ใหญ่ชอบเจรจารักการเรียนได้เริ่มต้นงานใหม่ๆได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆมีความกระตือรือร้นในเด็กคนนี้นะคะมีความมุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง แต่ว่าพอมันไประยะหนึ่งต้องระวังเหมือนกันดูไพ่ประกอบว่ามันจะความอดทนมันจะแบบ มันจะขี้เบื่อนะมันยังเด็กไงก็มีความขี้เบื่อ บางครั้งก็อินเทรนด์ไปตามกระแสอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็มันจะกระตือรือร้นช่วงแรก นะต้องให้อยู่ไกลบ้านจะดีหมายถึงว่าไม่ได้ต้องอยู่กับพ่อกับแม่เขาจะกระตือรือร้นมากนะคะ การงานก็คือเหมือนได้เริ่มต้นทั้งงานประจำและงานแบบงานฟรีแลนซ์นะอาจจะเป็นค้าขายหรืออะไรเงี้ยเป็นการเริ่มต้นนะคะคือเด็กทำงานใหม่มันความอดทนมันก็น้อยเป็นเรื่องธรรมชาติยิ่งเด็กยุคนี้ด้วยนะคะการเงินก็คือได้รับผลตอบแทนจากการทำงานแต่ไม่เยอะ แล้วก็ได้รับช่องทาง ทางการงานเพื่อสร้างเงินสร้างทองใหม่ๆอันนี้เป็นสำหรับเด็กถือไม้เท้านะ Page of Wands นะคะแล้วก็ความรักก็คือเริ่มต้นความสัมพันธ์แหละคบหากันหรือว่าคุยกันทางออนไลน์หรือว่าบางคนก็คบเด็กอะไร <laughs> ถ้าผู้ใหญ่มาดูก็คบเด็กคบเด็ก สาวเฒ่าหนุ่มเฒ่ามาดูก็คบเด็กอะไรเงี้ยนะคะถ้าถามเรื่องความรักอะไรเงี้ยนะคะ ต่อไปนะคะ อัศวินไม้เท้านะคะอัศวินไม้เท้าเนี่ยก็คือหมายถึงแบบ ดูสิท่าเขาแบบโหมุ่งไปข้างหน้านะพุ่งไปข้างหน้าเลยนะคะอัศวินไม้เท้าเนี่ยเป็นคนที่ขยันเต็มที่กับการงานเพื่อให้บรรลุเป้าหมายโดยเร็วนะการได้เริ่มต้นงานใหม่ๆการเคลื่อนย้ายความแล้วก็มีความคือเคลื่อนย้ายอ่ะเนี่ยเขาขี่ม้าไปอ่ะมีการได้เคลื่อนที่ละนะคะแล้วก็มีความก้าวหน้ากระตือรือร้นมีการเดินทางเพื่อไปทำงานโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะถ้าถามว่าเขามีโอกาสจะได้ย้ายงานไม่ได้ไพ่ใบนี้ได้ย้ายแน่นะแต่ถ้าตามด้วย5ดาบอย่างเงี้ยก็จบเลยไม่ได้ย้ายละนะคะมีอุปสรรคหน่อยอะไรเงี้ยแต่ถ้าแบบขึ้นมาแบบเจอประกบไพ่ดีนี่คือดีเลยนะ แล้วก็การงานการเงินเนี่ยก็คือเป็นคนที่อยู่ในช่วงเวลาที่แบบเร่งสร้างฐานะและเป็นวัยกลางคนขึ้นมาละเป็นวัยแบบ เริ่มแบบ30อัพอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มแบบสร้างฐานะแล้วอะไรอย่างนี้นะคะเป็นช่วงที่ขาขึ้นหรือต้องหาเงินอย่าง เร่งด้วยนะก็เพื่อจะไปต้องแบบมีค่าใช้จ่ายอะไรบางอย่างเขาก็จะรีบเร่งในการที่จะหาเป็นช่วงเวลาสร้างเนื้อสร้างตัวแหละพูดง่ายๆนะคะ แล้วก็ ต่อไปนะคะเรื่องความรัก ของอัศวินไม้เท้าเนี่ยก็คือว่าการเข้ามาหรือการจากไปของคนรักก็ได้นะคะมีความสัมพันธ์พัฒนาไปอย่างรวดเร็วหรือการได้พบรักนะคะมีเกณฑ์เดินทางชอบเดินทางเข้ากับคนง่ายชีพจรลงเท้านะคนนี้พัฒนาแล้วถ้าถามเรื่องธุรกิจก็พัฒนาขยายธุรกิจดีค่ะแบบนี้นะ ต่อไปนะคะ ไพ่ใบต่อไปนะคะก็คือราชินีไม้เท้านะ ราชินีไม้เท้าเนี่ย ก็เริ่มกลางคนหนักขึ้นมาอีกนะจากเมื่อกี้ประมาณสัก30บวกใช่ไหม30บวกพอมาคนนี้ก็เริ่มแบบ30บวก ก็คนนี้ก็เริ่มแบบสัก40อะไรอย่างเงี้ยนะบางตำราก็บอกว่าเด็กถือไม้เท้าเนี่ยก็1ถึง20 1ถึง18อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หลังจากอัศวินไม้เท้าก็18ถึง35อะไรอย่างนี้นะคะ บางแต่ของพี่หมอเนี่ยมองว่าควีนเนี่ยน่าจะสักประมาณ40บวกนะคะ40บวก ทีนี้ราชินีไม้เท้าเนี่ยหมายถึงนักธุรกิจหญิงที่ประสบความสำเร็จ ถ้าเป็นผู้ชายจับได้เขาเป็นคนที่มีรายละเอียดเหมือนผู้หญิง นะคะเขาจะคล้ายผู้หญิง แต่ว่าเขาก็เป็นผู้ชายนั่นแหละนะ เพราะฉะนั้นแต่แสดงว่านึกให้นึกถึงผู้หญิงเนี่ยมันจะมีความรายละเอียดนนนั่นนี่ขี้งอนอะไรเงี้ยแบบ ขี้น้อยใจอะไรเงี้ยผู้ชายก็เป็นได้ถ้าผู้ชายจับได้ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ตัวตนนะคะ แล้วก็คนนี้นะคะเป็นผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จแต่ก็ยังดูแลครอบครัวได้ดีอีกด้วยนะเก่งผู้หญิงเก่งนะคะ แล้วก็เป็นคนแต่งตัวสะดุดตาดูดีนะคะเป็นคนเจ้าอารมณ์เป็นคนที่ดิ้นรนตลอดเวลา เห็นอะไรก็เป็นธุรกิจไปหมด คือเป็น working woman แหละนะแต่ว่าก็ยังมีความอ่อนโยนอยู่ไม่ถึงขั้นเป็นเหมือนราชินีดาบนะคะ แล้วก็ทำงานกับชาวต่างชาติได้ดีเรียนเก่งสติปัญญาดีเรียนรู้เร็วนะมีความสามารถการเงินก็มีรายได้ดีจากการงานชายก็ได้ผู้หญิงอุปถัมภ์มีเจ้านายผู้หญิงอะไรเงี้ยดีนะคะเมียดีอุปถัมภ์ดีนะคะความรักก็รักเดียวใจเดียวซื่อสัตย์ชายก็ได้คู่ช่วยเหลือแบบนี้นะคะ แต่ว่าพอผู้ชายจับได้ไพ่แบบลักษณะนี้ก็ต้องระวังคนอื่นดูถูกเหยียดหยามประเมินแบบ แบบเหมือนว่าเขาจะดูถูกแบบเหยียดหยามเราอะบางคนก็ประเมินเราสูงไปอะไรอย่างเงี้ยนะจิตใจกล้าหาญอ่อนโยนสงบนิ่งสำหรับผู้ชายจับได้เนี่ยเขาก็จะเป็นคนอ่อนโยนนะไม่ได้แบบมึงมาพาโวยสไตล์ผู้ชายอะไรแบบเนี้ยนะคะเขาจะออกเป็นสไตล์ผู้หญิงไปอะไรเงี้ยนะแต่ไม่ใช่ตุ๊ดกระเทยนะไม่ใช่นะคนละแบบนะไพ่ตุ๊ดกระเทยจะเป็นอีกใบหนึ่งไม่ใช่ใบนี้นะคะอ่ะต่อไปนะคะใบสุดท้ายละของไพ่ชุดไม้เท้าก็คือ King of Wands ก็คือ King ไม้เท้าเนี่ยนะคะมานี่คุณหนุ่มละหนุ่มใหญ่ละหนุ่มใหญ่ละหนุ่มใหญ่ก็ต้อง50บวกไหมใครจะมาแบบหนุ่มใหญ่นี่35ขึ้นไม่ใช่อ่ะหนุ่มใหญ่ก็ต้อง50บวก45บวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ50บวก ก็จะเป็นคนที่เป็นชายที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแต่ถ้าแบบ วัยทำงานจับได้ก็ถือว่าเขาเป็นคนมีภาวะผู้นำนะคะก็บอกว่า ชายที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานกิจการมีความ เป็นคนที่มีประสบการณ์ในการทำงานสูง มีอำนาจในการบริหารจัดการนะคะ เป็นคนที่คาดหวังในอาชีพตัวเองก็ค่อนข้างสูง เป็นคนใจดีมีความเป็นผู้นำเห็นไหมคือต่อให้เราอะดูลูกดวงเราว่าถ้าเขาอายุน้อยกว่า50น้อยกว่า45อะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ดูสภาวะเขาเนี่ยถ้าเขาจับได้ไพ่ใบนี้เป็นใบตัวตนเนี่ยแสดงว่าเขาเนี่ยมีความเป็นผู้นำนะ ถ้าถามเรื่องหน้าที่การงานก็เขาก็สามารถจะนำพาโปรเจกต์หรืองานที่เขาทำอยู่เนี่ยไปได้รอดได้ดีอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีความสามารถนะคะมีความเก่งกาจมีความก้าวหน้าในแล้วก็มีสติปัญญาที่ดีแม้จะมีอุปสรรคก็หยุดคนแบบนี้ไม่ได้นะสำหรับคิงไม้เท้านะคะ การเงินการงานเนี่ยเป็นคนมีความรู้ความสามารถตำแหน่งสูงจึงมีรายได้มากนะแล้วก็เป็นที่ยอมรับของผู้คนในวงสังคมของเขานะคะแล้วก็สังคมอื่นๆด้วยแล้วก็ความรักเนี่ยเป็นผู้ชายที่มีความรับผิดชอบต่อครอบครัวเป็นสามีที่ดีแหละ เป็นสามีที่รักลูกรักเมียดีนะคะแล้วก็การมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบความคิดเป็นผู้ใหญ่จึงมองปัญหาใหญ่ๆเป็นเรื่องเล็กมากเลยสำหรับเขานะคะเพราะนั้นจบไปแล้วนะคะสำหรับไพ่ชุดไม้เท้านะเดี๋ยวเราจะค่อยไปต่อกันในชุดถัดไปนะคะอันนี้เป็น ไม้เท้าธาตุไฟนะคะนะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ